เดี๋ยวเรามาดูเรื่องนี้อีกทีค่ะ
ครับแต่ว่าในเรื่องของคำถามนะฮะว่านโยบายของพรรคใหม่พรรคประชาชนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรจะคล้ายกับก้าวไกลหรือไม่ก็ล่าสุดเองนะครับผู้สื่อข่าวมีการสอบถามท่านหัวหน้าพรรคคนใหม่คุณเท้งเนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้นโยบายของพรรคนะฮะจะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากมีกรณีของการยุบพรรคก้าวไกลเนื่องจากการขอเสนอแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 นะครับวันนี้
ค่ะ
คุณเท้งเขาก็บอกว่าจะเดินหน้านะครับสร้างมีวางเป้านะสร้างรัฐบาลพรรคเดียวในศึกเลือกตั้งปี 70 ครับแล้วก็ยึดมั่นอุดมการณ์เดิมครับเดินหน้าลุยแก้มาตรา 112 ต่อไปครับบอกนะฮะว่าเหตุเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้ห้ามนะแต่ก็ยืนยันว่าไม่ประมาทครับต้องศึกษาข้อกฎหมายให้ดีแล้วก็คุณใหม่ก็ออกมาการันตีว่าคุณเท้งเนี่ยครบเครื่องเหมาะนั่งหัวหน้าพรรคด้วยครับ
มาดูรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่อาคารตึกไทยสมิตนะคะในการประชุมสสอดีตของพรรคก้าวไกลซึ่งก็ย้ายไปสังกัดพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลมีมติเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชนค่ะโดยคุณเท้งก็ได้รับการเสนอชื่อเป็นหัวหน้าพรรคอย่างที่เราบอกไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่ว่ามีใครเป็นอะไรไปบ้างค่ะทั้งนี้ภายหลังจากการเสร็จสิ้นการประชุมนะคะคุณเท้งนะคะแล้วก็คุณสราวุธใจหลักแล้วก็คุณไหมสิริกัญญาคุณพริตนะคะวัชรศิลป์ร่วมกันแถลงข่าวนะคะโดยนะคะคุณไอติมก็ระบุว่านับไม่ถึง 48 ชั่วโมงหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าพวกเราฟื้นคืนชีพกลับมาแล้วในนามพรรคประชาชนวันนี้อดีตสสพรรคก้าวไกลทั้งหมด 143 คนที่ไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและนะคะสก11 คนจากพรรคก้าวไกลรวมถึงแนวร่วมเครือข่ายทั่วประเทศมาประชุมกันเพื่อตกลงร่วมกันจะเดินหน้าต่อค่ะขับเคลื่อนและผลักดันการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ในนามของพรรคประชาชนเหตุผลนะการเลือกชื่อพรรคประชาชนนั้นเพราะเรียบง่ายและเราก็ต้องการเป็นพรรคการเมืองโดยประชาชนเพื่อประชาชนและเดินหน้าสู่การสร้างประเทศไทยที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนค่ะพรรคประชาชนนะเขาเน้นย้ำคำนี้นะคะคุณผู้ชมคะอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนเราเชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยคุณค่าสูงสุดอยู่ที่ประชาชนสถาบันการเมืองทุกสถาบันควรยึดโยงกับประชาชนถูกตรวจสอบได้โดยประชาชนและดำรงอยู่อย่างมั่นคงชอบธรรมด้วยความยินยอมพร้อมใจของประชาชนทุกคนค่ะโดยมีภารกิจมุ่งมั่นเชิญชวนประชาชนและอดีตสมาชิกนะคะก้าวไกล 100,000 กว่าคนส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงการเมืองนะคะการเมืองไทยในบทถัดไปก็ให้สามารถสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์เลยที่ตั้งไว้ว่าน่าจะให้ทะลุเกินแสนและก็ให้ร่วมกันบริจาคให้ทางพรรคอีกช่องทางหนึ่งด้วยเขาตั้งเป้าหมายอย่างนี้ค่ะตั้งไว้ให้ทะลุ10 ล้านบาทโดยเร็วที่สุดโดยในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการจัดกิจกรรมทั่วประเทศเลยแล้วก็เปิดรับสมาชิกแล้วก็เปิดรับบริจาคในกทม.จะมีงานใหญ่ที่
สเตเดียมวันนะครับบนถนนบรรทัดทองนะครับโดยคุณณัฐพงษ์ยังกล่าวนะฮะว่าเราเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ากระบวนการทำให้พรรคประชาชนเนี่ยเป็นสถาบันทางการเมืองสืบต่อจากอุดมการณ์พรรคนะฮะตั้งแต่อนาคตใหม่และก้าวไกล วันนี้จากที่ตนได้รับการเลือกเป็นหัวหน้าพรรคสามารถออกมาพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าภารกิจของตนและพวกเราจากนี้เรามีภารกิจสร้างรัฐบาลแห่งการเปลี่ยนแปลงในการเลือกตั้งปี 2570 ครับซึ่งเราจำเป็นจะต้องชนะการเลือกตั้งในครั้งหน้าและต้องตั้งเป้าหมายให้สูงยิ่งขึ้นนอกจากการเป็นพรรคอันดับหนึ่งในปี 2566 แล้วเป้าหมายขั้นต่ำของเราเราอยากชนะการเลือกตั้งโดยสามารถเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้นั่นก็คือเป้าหมายสูงสุดของพวกเราก็คือ 250 เสียงถูกไหมฮะ
ค่ะอาจจะมากกว่านั้น
ครับ
ค่อยว่ากันไปค่ะ
ส่วนกรณีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นะครับหลังจากนี้จะมีการลดเพดานลงหรือไม่นี่คือสื่อถามนะ
อืม
คุณณัฐพงศ์นะครับหรือคุณเท้งฮะก็กล่าวว่าเนี่ยเราเนี่ยไม่เคยสื่อสารว่าจะลดเพดานอะไรเรายืนยันว่าเราเสนอร่างแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 เพื่อไม่ให้มีการกลั่นแกล้งพรรคฝั่งตรงข้ามและคำวินิจฉัยขออภัยครับและคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยไม่ได้สั่งห้ามแก้ไขแน่นอนว่าเราเนี่ยไม่ประมาทนะเราทำทุกอย่างอย่างรอบคอบคำตัดสินศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาจนยุบพรรคก้าวไกลเราต้องศึกษาให้ดีแต่คิดว่าพวกเราต้องผลักดันเดินหน้าการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายโดยเฉพาะในส่วนที่ปัจจุบันยังมีปัญหาอยู่ครับคุณณัฐพงษ์ยังกล่าวต่อนะฮะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราเซ็นเซอร์ปิดปากตัวเองเราเสนอบนหลักการเราไม่ได้มุ่งเป้านะฮะเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันใดตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเราต้องยึดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรายืนยันเดินหน้าทุกอย่างต่อแต่เราต้องกลับมาศึกษาข้อกฎหมายทุกอย่างด้วยการที่บอกว่าเจรจาบนโต๊ะในส่วนการทำหน้าที่ในส่วนนี้หรือพรรคก้าวไกลถูกคำสั่งยุบไปเนี่ยทำให้การทำงานของเราเปลี่ยนไปหรือไม่คิดว่าวิธีการปฏิบัติเราไม่ประมาทเราต้องกลับมาทบทวนเรียนรู้ในส่วนคำตัดสินของศาลและประเด็นกฎหมายต่างๆแต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปก็คือหลักการและความเชื่อเราต้องการทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนนั่นคือคุณเท้งกล่าวนะครับ
ค่ะ
เมื่อถามถึงเรื่องของคดีความ 44 สสนะครับของอดีตพรรคก้าวไกลที่อยู่ระหว่างไต่สวนในชั้นของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชนะครับคุณณัฐพงศ์กล่าวนะครับว่าคำร้องของปปชเนี่ยคิดว่าต่างจากการยุบพรรคครับเพราะเป็นศาลยุติธรรมต้องพิจารณาคดีเป็นรายกรณีการกระทำของสสแต่ละคนองค์ประกอบอาจต่างกันบ้างบางคนอาจเรียกร้องแทนผู้ชุมนุมบางคนใช้สิทธิประกันตัวแต่ทุกคนครับได้ลงนามเสนอแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งแต่ละคนมีสิทธิชี้แจงกันไปแต่โดยในส่วนของตนเนี่ยไม่มีข้อกังวลครับถามต่อนะครับว่าพรรคประชาชนที่เพิ่งตั้งมาเนี้ยจะมีอายุสั้นหรือยืนยาวเรื่องนี้คุณเท้งกล่าวเลยนะครับว่าสั้นหรือยืนไม่ได้อยู่ที่เราครับที่ผ่านมาเห็นว่าสั้นหรือยืนก็อยู่ที่กลุ่มขั้วอำนาจเก่านิยมเป็นขั้วอำนาจเก่านะฮะ
ค่ะ
ใช้เครื่องมือในการทุบทำลายเราเอาสิ่งเหล่านั้นมากดทับไม่ให้เราเดินหน้าต่อก็ไม่ได้เพราะประชาชนอาจขาดศรัทธาในตัวเรายืนยันจะเดินหน้าต่อไปนะครับแต่ไม่ประมาททำงานด้วยความสุขุมรอบคอบดังนั้นอายุยืนหรือไม่อยู่ที่พวกเขาด้วยและอยู่ที่ประชาชนสนับสนุนด้วยครับ
เมื่อถามถึงที่ผ่านมานะคะพรรคพยายามมุ่งมั่นแก้ไขเรื่องใหญ่ๆเช่นมาตรา 112 คุณเท้งก็บอกว่าเราเองเนี่ยไม่ได้พุ่งเป้าที่จะเสนอแก้ไขมาตรา 112 อย่างเดียวนะ แต่เสนอแก้ไขในเรื่องของนโยบายอื่นๆด้วยตนขอสื่อสารไปยังประชาชนที่อาจจะยังไม่ได้โหวตเลือกเราในอดีตพรรคประชาชนในปัจจุบันไม่ได้พุ่งเป้าใดๆต่อสถาบันการเมืองใดๆก็ตามเราตั้งใจเสนอนโยบายต่างๆในโครงสร้างสังคมไทยที่ยังมีปัญหานี่คือวิธีการที่สื่อสารตรงไปตรงมาทำงานหนักและจริงใจเราคิดว่าได้รับเสียงสนับสนุนมากขึ้นค่ะมาดูด้านนะคะคุณไอติมนะคะคุณภริศวัชรศิลป์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนก็กล่าวเสริมนะคะว่าในฐานะนะที่มีส่วนร่วมในการจัดทำนโยบายตอนก้าวไกลเรื่องมาตรา 112 เป็น1ใน 300 นโยบายที่เราเสนอไปแต่เราไปดูในสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำเราพยายามแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาของประเทศนี้ตั้งแต่พรรคก้าวไกลที่เราดำเนินการมาเราเสนอร่างกฎหมายไป 60 กว่าฉบับแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจยกระดับการขนส่งแก้ที่ดินทำกินคุ้มครองสิทธิแรงงานนี่คือสัญญาของพรรคที่พร้อมจะแก้ทุกปัญหาของประชาชนถ้าย้อนไปดูการเลือกตั้งปี 66 ไม่ใช่ก้าวไกลพรรคเดียวบางพรรคอาจพูดถึงเนื้อหาหรือการบังคับใช้นี่เป็นคำถามที่ควรถามทุกพรรคเช่นเดียวกันว่าปัญหานี้จะมีทางออกอย่างไรค่ะคุณปริศบอกว่าด้วยนะคะเมื่อถามย้ำว่าการลดเพดานลงจะรักษาอุดมการณ์เหมือนเดิมใช่หรือไม่คุณไอติมบอกแบบนี้ค่ะอะไรที่เราเคยมองว่าเป็นปัญหาเราก็ยังมองว่าเป็นปัญหาอยู่แต่เข้าใจว่าพื้นที่ทางออกนั้นแคบลงด้วยคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลไม่ได้ห้ามแก้ไขมาตรา 112 เลยยังมีพื้นที่เหลืออยู่คุณไอติมเห็นอย่างนั้นนะคะและคุณไอติมก็บอกด้วยว่าอาจเป็นเรื่องการพิจารณาอัตราโทษสิทธิร้องทุกข์กล่าวโทษเป็นต้นดังนั้นพื้นที่ที่น่าจะเหมาะสมที่สุดในการพูดคุยหาทางออกเรื่องนี้ก็คือพื้นที่ของสภาและพูดคุยบนพื้นฐานทางออกภายใต้กรอบของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ2ครั้งที่ผ่านมานั่นก็คือคำวินิจฉัยที่ 3/2567 และ 10/2567 ค่ะ
ครับในส่วนของด้านของนางสาวสิริกัญญาหรือคุณไหมระบุนะครับว่าเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนเราได้เริ่มต้นกระบวนการภายในในส่วนของสสอดีตพรรคก้าวไกลซึ่งได้มีการหยั่งเสียงผู้รับรองว่าที่หัวหน้าพรรคคนใหม่ก่อนที่จะมีเข้าสู่กระบวนการของที่ประชุมใหญ่ในวันนี้ซึ่งเมื่อวานนี้ครับในการเสนอชื่อมีการเสนอชื่อของนายณัฐพงษ์เพียงคนเดียวและผู้ที่เสนอชื่อก็คือคุณไหมเองนะครับย้ำว่าตนเนี่ยไม่ได้มีความประสงค์ที่จะลงแข่งขันตำแหน่งของหัวหน้าพรรคตั้งแต่ต้นและตนเองก็เป็นคนเสนอชื่อด้วยนายณัฐพงศ์ก็ด้วยนะครับด้วยความมั่นใจและมั่นใจนะครับว่าคุณณัฐพงษ์เนี่ยมีคุณสมบัติที่จะเป็นหัวหน้าพรรคใหม่ที่สู้ศึกเลือกตั้งในปี 2570 ด้วยความที่คุณณัฐพงษ์เป็นคนที่ครบเครื่อง ตั้งแต่เป็นสสเขตและสสบัญชีรายชื่อ และบริหารงานเบื้องหลังของพรรคในสายเทคโนโลยี และเป็นคนทำระบบต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในการบริหารพรรคมาโดยตลอดครับทำให้ตนและเพื่อนสมาชิกมั่นใจในเสียงสนับสนุนในการรับรองคุณเท้งนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา และขอโอกาสนี้ในการแก้ข่าวนะครับว่าตนเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่
อื ม
คุณไหมนะฮะเป็นการชี้แจงไว้นะครับ
ค่ะ